ลำนี้เป็นรีโวนะครับแหนบเดิมๆติดรถมาจะมีอยู่ประมาณแปดแผ่นนะครับ อาจจะให้เพื่อนๆดูครับเราเสริมแหนบระดับบรรทุกประมาณสามตันนะครับใช้แหนบยี่สิบมิลข้างละสามแผ่นนะครับแหนบสองงอข้างละหนึ่งแผ่นแหนบก็จะอยู่ประมาณทรงนี้ครับเปิดช่วงเด้งให้นิดหน่อยนะครับลำนี้เขาต้องการเอาไปแบกน้ำหนักเยอะนะฮะก็คือเราจะไม่เปิดช่วงเด้งเยอะใช้ลูกยางให้ใกล้ชิดกับแหนบชุดบนเลยคือรถเบาอาจจะมีความกระด้างนิดนึงแต่ข้อดีคือการแบกน้ำหนักได้นะครับสามตันใส่ได้แน่นอนครับ ลำนี้เขาจะเป็นแหนบติดรถมาเยอะนะฮะเพราะว่าเดิมๆเนี่ยเขาจะให้แหนบมาเยอะมากเลยน่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแผ่นนะครับเดิมๆมาเป็นแปดแผ่นเลยนะสำหรับรีโวนะครับก็เขาจะเอามาทำเป็นรถตู้ตู้เย็นเนี่ยนะครับรุ่นนี้เขาจะให้แหนบ standard มาประมาณแปดแผ่นแล้วเราก็เสริมแหนบสองงอเข้าไปช่วยแหนบหูประมาณหนึ่งแผ่นนะครับก็โอเคแล้วรับน้ำหนักที่สามตันรับได้แน่นอนโอเคขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับเดินทางปลอดภัยครับเดี๋ยวคืนนี้ลูกค้าก็จะไปวิ่งงานแล้วครับนะฮะ มีเหล็กรัดแหนบให้หนึ่งคู่ด้วยนะครับนี่ สวยๆแข็งแรงแข็งแรงรับน้ำหนักได้ที่สามตันจัดไปครับ โอเคเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากๆครับเป็นรถทรงเดิมๆนะครับเสริมแหนบเอาไปวิ่งงานนะครับ แบกได้ครับสามตันใส่ได้แน่นอนขอบคุณมากๆครับ